ลาลาลาว้าวว้าวว้าวลาทาโก้ว้าวลาทาโก้
นี่เลยครับผมไทเกอร์ครับผมชิ้นละสี่สิบบาทครับผม บอกเลยว่าชีสนี่เป็นยืดมากๆเลยนะครับผม โอ้ชีสยืดโอ้ฉันอยากกินมากๆเลย โอ้ซื้อสองอันนะครับผม โอเคครับผมทั้งหมดแปดสิบบาทครับผมสองอัน
นี่ครับผม โอเคครับผมไปแล้วครับผมโอเควิ่งไปเร็ว ไปเร็ววิ่ง
โอเคครับผมขอให้อร่อยครับผมขอให้ขอให้คุณอร่อยกับอาหารที่ผม ขายนะครับผม
โอเคครับผม ลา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 โอ้โอ้คุณเป็นใครเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจังเลยทหารหรือเปล่า
เอ้ยช่วยฉันทหารแกน่ะ <coughs> แกน่ะ เห็นไอ้สองคนนั้นไหมที่เป็นตัวสีเขียวๆกับส้มๆอ่ะ
โอ้ เอ่อ คุณช่วยบอกชื่อเขาหน่อยได้ไหมครับผมคุณรู้จักเขาไหมครับ
อ้อแบบ ฉันไม่รู้จักพวกเขาสองคนเลย แล้วแกรู้จักไหม
ไม่รู้จักครับใช่ เพื่อนผมมั้งครับแบบ
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนแกเหรอชื่อว่าอะไร
ชื่อว่า melon ตัวสีเขียว กับ พัมกินตัวสีส้ม
โอ้โอ้ย โอ้ ยังไงก็ดีเลยนะสิเออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะคุณจะทำอะไรกับเพื่อนผมผมรู้นะคุณคุณถือปืนมาด้วยคุณจะฆ่าเพื่อนผมใช่ไหมฮะ
แกรู้ดีเอ้ย <coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณเลยจะฆ่าเพื่อนผมอะคุณรู้ผมไม่ใช่ผมผมรู้ว่าคุณจะฆ่าเพื่อนผม
แล้วแกน่ะ เป็นเพื่อนกับสองคนนั้นใช่ไหม
ก็บอกอยู่ว่าเป็นไง โง่
โอ้ย ไอ้ดีดิยิงแม่งเลย
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนยิงอะโอ้ย
แกด่าที่โง่ก็ต้องโดนนี้ อ้า ไอ้กระจอกเอ้ย เฮ้ย
โอ้ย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 
แกน่ะถ้าแกไม่ยอมบอกว่าเพื่อนของแกอยู่ไหนไม่งั้นแกแกจะได้ตาย
เออผมไม่อยากตายเออเออบอกก็ได้บอกก็ได้
เออ โอเค
แต่แต่คุณต้องชี้ยาให้ผมครับผมก็จะได้นำทางคุณไปหาเพื่อนผมได้
โอเคโอเคโอเค
อ้าว
แกนำทางได้ โอ้ยโอ้โอ้แกนี่มัน นี่แหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แกนะแก มาหลอกฉันได้แกคิดนะว่าฉันน่ะ จะบาดเจ็บอย่างเงี้ย เฮโลเรบาได
มันดีจังเลยอะคุณมีเข็มฉีดยาเยอะมากเลย
ก็ฉันเมื่อก็ฉันหวังว่าฉันจะฆ่าไอ้สองคนนั้นยังไงล่ะไอ้ไอ้ไอ้
นี่แน่ตายซะ โอ้ย อ้ายโดนเตะอ้าว โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วเออไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยโทรหาดีกว่าโทรหาเออเออโทรหาคนมาช่วย
ฮัลโหล
คนนายมาช่วยฉันหน่อยได้ไหม หยุดหยุดตรงร้านทาโก้อะฮือช่วยฉันด้วยฮือ
โอเค ได้ได้ได้ เฮ้ยแกเป็นใครฮะ ฉันเหรอก็เป็นเพื่อนกับตัวแดงเมื่อกี้ไงล่ะฮ่า เพื่อนแกเพื่อนทำไมไอ้ตัวแดงมีเพื่อนเยอะจังวะ เอ้าก็เรื่องของเขาสิเอ้ย แกฆ่าเพื่อนฉันอากูจะฆ่าแกเข้ามาเลยดิ อืมโง่ยไม่โอ้ โอ้ ไม่ เฮ้ย ไอ้นี่เตะฉัน โอ้ยโอ้ แกเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสีมันกันนั่นเนี่ย อืมฉันไม่เคย แต่แต่ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่า ฉันมีคู่สุดสุดสุดสีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยก็ก็ตอนนี้เนี่ยอะไรไง โอ้ย โอ้ยปืนลั่นเลย ว้า ปุ้ง อ้าโอ้ยเจ็บหัวโอ้ย ขนาดใส่หมวกเหล็กยิ่งเจ็บหัวเลย ปุงปุงโอ้ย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 โดนดาบฟันโดนดาบทิ่มโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย แกนะ นี่โอ้ยโดนปืนยิงโอ้ย ปุงไอ้นี่เล่นหวยอีกแล้วอ่ะดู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  เย้ ปุงโอ้ เออครั้งนี้แกเตะแรงไปเป็นเป็นพิเศษเลย โอ้ โตแน่ โอ้ จะเจ็บแขนยิงไม่ได้ แกน่ะ ลาก่อนนะ อ้อ อ้ออ้อ อ้อ อ้อ ฮะ กระจอก easy หนู ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันจะเรียกพระราชามา เออ ไม่ได้หรอกนะ โอ้ย โอ้ยดาบปักตัวฉันโอ้ย มันตายไปแล้วสินะ ลูกน้องข้ามันตายไปแล้วสินะ ช่างมันเถอะ แต่อย่างน้อยฉันก็ยังรู้ว่ามันตายถึงแม้จะไม่แจ้งก็ตามแต่ฉันน่ะได้แอบติดกล้องวงจรปิดไว้ที่เมืองเรียบร้อยโดยที่ไม่มีใครรู้ เฮ้ย นั่นเป็นลูกน้องที่เก่งที่สุดเป็นระดับ เอส เอส บวก ไม่ใช่สิ เอส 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 Infinity บวกหรือมั้งน่ะ ไม่ต้องเป็นฉันสิ เออ มันตายไปแล้วสงสัยต้องส่งลูกน้องไปเพิ่มแล้วล่ะสินะ